ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดคลัตช์เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับคันนี้ครับที่ว่าเปลี่ยนคลัตช์นะครับ ก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทเท้าไม่วืดแล้วนะครับ ทีเดียวติดนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับ ว่าจะลื่นไหมนะครับคลัตช์ เดี๋ยวลองกันครับ ใส่เกียร์นิ่มอยู่ครับ มีคลัตช์ครับ เหยียบเบิ้ลได้ปกติ รถเหยียบคลัตช์ปล่อยไหลครับนิ่มครับผมลื่น ลื่นมากครับ ลื่นจัดเลย เดี๋ยวลองสับดูครับว่า นี่เหยียบเกียร์นะครับเหยียบคลัตช์ เบิ้ลได้รถไม่ไปนะครับ นี่ครับ เหยียบคลัตช์นะครับ ปล่อยคลัตช์ รถกระตุกโอเคใช้ได้ ระบบคลัตช์ดีครับ ดีแล้วนะครับเครื่องเครื่องเงียบหมดเลยนะครับเพราะว่าคลัตช์มันก็ของใหม่ด้วยครับ นี่ก็เดี๋ยวลอง ขับแล้วก็ใส่เกียร์ดูนะครับ สับเกียร์แบบวัยรุ่นดูนะครับ ว่าอันนี้รถวัยรุ่นครับ เดี๋ยวลองดูครับว่า มันจะสับแล้วกระตุกไหมครับ ถ้ามันกระตุกยกล้อเกียร์ไม่ไอ้คันไม่ลื่นก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าคันมันลื่นก็ต้อง น่าจะต้องดูใหม่ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ใช้ได้ครับ สับยกล้อเลยครับ เด็ดครับผมเด็ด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  ดีมากครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับ หายแล้วนะครับคลัตช์ลื่นคลัตช์วืดนะครับ เปลี่ยนยกไอ้นี่เลยครับ ยกชุดเลยหน้าหลังนะครับ ลองใหม่ครับ นี่ครับไม่มีลื่นแล้วนะครับ อ่าเห็นไหม แต่จริงๆอ่ะลูกค้าใช้คลัตช์มืออ่าขออภัยใช้สตาร์ทมืออยู่ประจำนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ารถคลัตช์ลื่นเพราะไม่เคย กดสตาร์ทเท้าเลยนะครับผมอันนี้ก็แก้จบแล้วส่งงานได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ